ลำนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วนิสสันบิ๊กเอ็มครับวางเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่มาดูกัน จะรีวิวให้ดูแบบเต็มๆนะฮะสำหรับลำนี้นะครับใส่เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับใช้กระทะของบอยขอบสิบสี่ครับแล้วหลังก็ไม่ล้นเท่าไหร่นะนี่ประมาณนี้นิดนึง นิดนึงนิดนึงสำหรับรถยุคเก้าสิบมาดูกันครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับนี่แข็งแรงมากเลยต้องบอกว่าเราใส่เบรกมือได้นะครับ ใช้เบรกมือได้ตามปกตินะฮะวันนี้เรามาติดตั้งเบรกมือให้กับลูกค้านะครับลูกค้าซื้อสายเบรกมือมาดึงได้ตามปกติ เพลาลอย ใช้จานเบรกของ All New นะครับซึ่งเสื้อเพลาลำนี้ต้องบอกว่าใหญ่ อลังการมากเลยนี่ครับจะให้ดูครับเสื้อเพลาเขา เสื้อเพลา เส้นนี้นี่ต้องบอกว่า เป็นเส้นแรกของอู่ปาริชาตเพลาลอยเลยนะที่ทำมานะครับต้องบอกว่าสุดจริงๆดามยัดไส้ใน หนามากนะครับ นี่ฮะเป็นเพลาลอยเบรกของ All New นะ แล้วต้องบอกว่าเบรกอยู่ดีมากเจ้าของเนี่ยชอบใจมากเลยเบรกจึ๊กเนี่ยเจ้าของบอกโอ้โหเบรกอย่างนี้แหละที่ผมตามหานะครับ เจ้าของเขาใช้เป็นเพลาลอยที่เป็นเบรก L นะครับเป็นปั๊มคู่ของเบรก L เนี่ยเบรกอยู่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พอเจอ เบรกของ All New เข้าไปอยู่ดีครับชอบใจมากเลยนะครับแหนบของลูกค้ามีมาแล้วนะครับเราทำการจัดให้ใหม่นิดนึงแล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ดูครับเสื้อเพลาดามหนาใหญ่นะยัดไส้ในยาวขนาดนี้เลยนะต้องบอกว่าข้างในนี่ถ้าผ่ามานี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบมิลแน่นอนดามบนดามล่างกระโปกใหญ่เป็นเฟือง L นะครับ ใช้เฟือง L ได้ ลูกค้าใช้เฟืองน่าจะเป็นสิบเอ็ดสี่สามเนาะลำนี้ใช้สิบเอ็ดสี่สามนี่นะฮะเฟืองท้ายก็เพลากลางเนี่ยเขาก็ตัดต่อชนมาแล้วนะครับซึ่งเฟืองเดิมของเขาเนี่ยเป็นเฟือง L อยู่แล้ว นะเนื่องจากเพลาท้ายของเขาเนี่ยพังนะครับเขาก็เลยซื้อเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เส้นเนี้ยต้องบอกเลยว่า กัดฟันขายเลยนะครับจริงๆนะไม่อยากขายเลยนะฮะแต่เจ้าของรถนี่เร้าโรมเหลือเกินอยากได้จริงๆอ่ะให้ครับ ขายให้เป็นเพลาลอยเส้นแรกนะที่ทำขึ้นมานะครับใส่เหล็กและแหนบกันแหนบบิดด้วยนะครับลำนี้ก็มาเปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงสั้นเพื่อทำย่อนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้แบกหนักแบกประมาณ สามสี่ ตันเท่านั้นเองนะฮะแต่ผมบอกเขาแล้วว่า แบกห้าตันได้ครับ เจ้าของบอกว่าแบกไม่ได้ครับพี่ แบกไปเดี๋ยว คัสซีผมหักก่อนนะครับ <laughs> โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราใส่โช้คนะครับเดี๋ยวเราดูโช้คคู่หนึ่งให้กับลูกค้านะครับเป็นแกนยี่สิบมิล ก็จบครับลำนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบไหนลองดึงเบรกมือให้ดูหน่อย เบรกมือก็อยู่นะครับเบรกมืออยู่ได้ตามปกตินะครับ อยู่ได้ตามปกติอันนี้ดึงแล้วเหรอ โอ้โอเค เดี๋ยวเรา ลองดูลองดู ลองดึงเบรกมือให้ดูหน่อยหนึ่งเบรกมือเขาอยู่ไหมคาไอเนี่ยคาเกียร์อยู่ไอ้เรียกอะไรนะคากรมันอยู่ไหมมันชอบรูดอะรถรุ่นเก่าๆอะ
ได้ละ
อยู่ใช่ไหม
ดึงยังเด้อ ดึงละ
เบรกมือดึงอยู่นะครับเนี่ยนะฮะขนาดว่าใช้กุญแจโหนนะครับนี่ฮะให้ดูครับไม่ได้ไม่ได้เหยียบเบรกเท้านะนี่ดึงเบรกมือนะครับ ตัวล็อกไม่ค่อยดีเป็นเรื่องปกติครับสำหรับ บิ๊กเอ็ม ของผมก็หลุดครับ <laughs> เห็นไหมฮะ อยู่นะครับนะฮะ ไม่หลุดนะครับ เบรกมือก็มีตามปกติไม่ต้องกลัวนะฮะว่าต่อทะเบียนไม่ได้แต่ส่วนเรื่องล้อทางมันก็ธรรมดาครับมันจะถ่างมานิดนึงครับเพราะว่าเพลาตัวนี้เป็นเพลาแขนสามสิบเอ็ดต้องบอกก่อนเลยว่าเพลาแขนสามสิบเอ็ดเพลาข้างแท้ไม่ได้ตัดต่อด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสุดจริงๆอะลำเนี้ยถ้าได้เพลาตัวนี้ไปใช้นี่การันตีเลยห้าตันไม่มีหักแน่นอน <laughs> ห้าตันไม่มีคำว่าหักนะครับเป็นเพลาลอยที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ต้องบอกว่าสุดจริงๆแหละลำนี้ นี่เจ้าของอยากได้ครับก็จัดให้เลยเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะจ๊ะ แข็งแรงมากนะครับ ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวเลยเอาไปแบกได้เลยครับจัดให้ดูแลให้ครับวันนี้ก็มาแต่งเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใส่สายเบรกมือเพราะว่ารถลูกค้าเนี่ยไม่มีเบรกมือมานานแล้วอ่าพอเปลี่ยนเพลาลอยปุ๊บเพลาลอยของเรามีเบรกมือนะครับนี่ ใส่เบรกมือได้ตามปกติดึงเบรกมือได้ตามปกตินะจ๊ะใช้งานได้ตามปกตินะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราดูโช้คใส่แล้วก็จบและส่งงานให้กับเจ้าของครับเย็นนี้มารับได้เลยนะครับ นิสสัน บิ๊กเอ็ม ครับนะฮะรถยุคเก้าสิบนะ เจ้าของก็ยังรักอยู่ยังใช้อยู่นะฮะยังวิ่งโรดแล่นตามท้องถนนได้ พร้อมที่จะส่งงานครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบวางเพลาลอย ซ่อมเพลาลอยนะครับติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ สองลำนี้ก็ดามเพลาดัดเพลานะครับ ดามเพลาดัดเพลากันไปเพลามีปัญหา นะครับเกี่ยวกับเรื่องคดเรื่องรั่วแตกร้าวติดต่อมาได้ครับซ่อมให้ได้ครับเพลาลอย นี่อยากได้เพลาลอยแบบนี้ก็ทักมาครับ บิ๊กเอ็ม ครับสุดยอด ช่วงล่างแน่นมากครับสำหรับรถนิสสัน บิ๊กเอ็ม นะครับลำนี้ ช่วงล่างเขาสุดเลย นี่ฮะแน่นมากเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ การรับประกัน ไม่มีทางหักแน่นอนครับ นี่ แหนบช่วงล่าง เขาใช้แหนบเป็นแหนบหกล้อนะครับก็คือใช้น้อยชิ้นแบกน้ำหนักที่สามตันกว่าถึงสี่ตันนะครับเดินหน้านิดนึงให้มันไหลๆหน่อยๆโอเคลองเหยียบแล้วลองดึงดูดิ ดึงไว้ป่ะ ไหนดูดิ นี่ไงเราไม่ต้อง ไม่ต้องเหยียบเบรกนะดึงเบรกมืออยู่นะครับ ถ้าปลดเบรกมือปุ๊บไหลอ่ะให้ดูอ่ะปลดเบรกมือดู ไหลนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ เบรกมือเบรกเท้าใช้ได้นะครับ สำหรับวางเพลาลอย ลำนี้เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ตอนนี้ก็ส่งงานแล้วครับนะฮะ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ เป็นเบรกของ All New นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าแข็งแรงมาก น่าใช้มากครับสำหรับเรานี้ เป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือนะครับใช้เบรกของ All New นะฮะเบรกเท้าอยู่ดีเบรกมืออยู่ดีครับสุดยอดส่งงานครับ แต่ขอดูเบรกหน่อยขอดูเบรกหน่อย อ่าเบรกอยู่นะครับให้ดูครับ ให้ดูล้อหลังนะครับนี่ฮะ เป็นยังไงครับล้อหลังดำนะครับ อยู่นะครับอยู่จึกๆนะครับเบรกดีมากครับสำหรับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะใช้เบรกของ All New นะครับโอเคเอาไปจอดข้างบ้านได้